Suzuki Celerio ทุกที่คือทางของเรา คอมแพคคาร์สุดคุ้มค่า ขับคล่องตัว ประหยัดน้ำมัน ผ่อนสบาย เริ่มต้นเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจสอบถามข้อมูลได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ FIFA Online สี่ Winter Update อัปเดตใหม่ เปิดประสบการณ์ใหม่ มาพร้อมกับนักเตะระดับตำนานอย่างโรนัลโด อาร์ ไนน์ ในคลาส Icons พร้อมให้คุณได้สัมผัสแล้ววันนี้ กดโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ INS มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา ใส่สบายดูดี มีเจ็ดสีจัดเต็มให้เลือกสรร ตัวละเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ซื้อครบ ห้า ตัวส่งฟรี แต่สำหรับใครที่ชอบลุ้น จัดกันได้กับกล่อง Mystery Box สุ่ม ห้า สีในกล่องหรรษา ห้า ตัวเพียง หกร้อยสี่สิบเก้า บาท พร้อมแถมอีกหนึ่งตัวเป็น หก ตัวจัดเต็มกันไปเลย ใครสนใจไปได้ที่เพจ INS Apparel ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลาดซื้อขายใกล้จะปิดฉากแล้วนะครับ แม้ว่า ยี่สิบสี่ วันที่ผ่านมาจะดูเงียบสำหรับพวกเราชาวกองทัพปีศาจแดงนะครับ แต่ว่าไคลแม็กซ์หรือว่าเรื่องสุดยอดมักจะเกิดขึ้นท้ายตลาดอยู่ตลอดครับ แล้วก็ทำให้เราคลาดสายตาจากข่าวไม่ได้เลยแม้แต่นาทีเดียวครับ และยังไงตลาดซื้อขายเสน่ห์ของมันก็มักจะเกิดในช่วงเวลาที่ไม่คาดฝันนั่นแหละครับ เวลานี้นักเตะยูไนเต็ดหลายคนเดินทางไปพักผ่อนในช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับ จริงๆแล้วปกติเมื่อไม่มีโปรแกรมแล้วก็ว่างจากการแข่งขันเนี่ยสโมสรต่างๆจะสามารถไปเข้าแคมป์เก็บตัวกันได้ช่วงสั้นๆนะครับ แต่ว่าณเวลานี้นะครับยังไม่มีข่าวเกี่ยวกับการเก็บตัวของทีมปีศาจแดงครับ นักเตะยูไนเต็ดหลายคนเลยเดินทางไปพักผ่อนที่ดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับนำโดยแฮร์รี่แม็กไกวร์แต่ว่าสำหรับเจสซี่ลินการ์ด มาคัส แรชฟอร์ด แล้วก็เดียโกดาโล มีภาพพวกเขาฝึกซ้อมกันอย่างแข็งขันนะครับใน ไอ จี ของลินการ์ดเอง พวกเราเห็นภาพนี้ก็น่าจะชื่นใจนะครับ โดยเฉพาะดาโลที่พักหลังพัฒนาฝีเท้าของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดมาครับ เรื่องที่ค้างคาต่างๆ ก็น่าจะกำลังได้รับการสะสางในเวลาอันใกล้นะครับ เดวิด ออนสตีน ผู้สื่อข่าวที่หนึ่งจาก The Athletic ก็ระบุว่าการสรรหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของยูไนเต็ดจะมีขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงครับแน่นอนนะครับว่าตัวเต็งหลักๆมี สอง คนคือเอริก เทนฮากและมาริโซ โปเชติโนแต่ว่าออนสตีนก็แนบชื่อของคูเลนโลเปเตกีกุนซือเซบียาและอดีตเฮดโค้ชเรอัลมาดริดรวมทั้งหลุยส์เอนริเก้ผู้จัดการทีมชาติสเปนคนปัจจุบันรวมอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าเสียงจากแฟนบอลต้องการให้สโมสรระบุโค้ชคนใหม่โดยเร็วที่สุดเพื่อความรวดเร็วในการวางผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทีมนะครับโดยที่แฟนๆเนี่ยร้องเรียกชื่อของเอริก เทนฮากกุนซืออาแจ็กซ์คนปัจจุบันเข้ามามากที่สุดครับตลาดหน้าหนาวก็จำเป็นจะต้องมีขุมกำลังมาเสริมเพื่อลุ้น top four นะครับฉะนั้นยิ่งถ้าสรุปชื่อกุนซือคนใหม่ได้เร็วเนี่ยบางทีการ list ชื่อผู้เล่นมันก็อาจจะง่ายขึ้นด้วยนะครับส่วนสถานการณ์ในการลุ้น top four ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ทั้งอาร์เซนอลและสเปอร์พลาดชัยชนะในนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งหมดและยูไนเต็ดเองก็ชนะเวสต์แฮมในแมตช์ที่ตัดแต้มกันโดยตรงครับฉะนั้นโอกาสลุ้นจบสี่อันดับแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังพอมีหวังอยู่นะครับแต่ว่าการได้มิดฟิลด์มาเสริมทีมอีกคนเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับสโมสรและก็แฟนบอลมากกว่าครับอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่สโมสรต้องทำคือการเร่งดีลขาออกให้ได้โดยเร็วที่สุดครับเพื่อลดเพดานค่าเหนื่อยและเพิ่มช่องว่างในการลงทะเบียนนักเตะนะครับดีลของเจสซี่ลินการ์ดกำลังคืบหน้าครับลุคเอ็ดเวิร์ดผู้สื่อข่าว tier สองจากเทเลกราฟระบุว่าเวลานี้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกลับมาพูดคุยกับปีศาจแดงอีกครั้งเพื่อต้องการดึงลินการ์ดไปร่วมทีมให้ได้โดยต้องการให้เจสซี่ย้ายทีมไปรวมกลุ่มกับเพื่อนของพวกเขาในการเก็บตัวที่ซาอุดิอาระเบียครับเอ็ดเวิร์ดระบุนะครับว่าแม้ว่าลินการ์ดจะไม่โอเคกับการย้ายถาวรไปนิวคาสเซิลแต่ถ้าเป็นดีลยืมตัวนั้นก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้อยู่ครับถือว่านิวคาสเซิลเป็นทีมที่ตั้งใจมากๆที่จะดึงลินการ์ดไปร่วมทีมเพื่อลุ้นหนีการตกชั้นครับซึ่งถ้าเป็นดีลยืมตัวเนี่ยก็เชื่อว่าดีลมีโอกาสจะจบเร็วในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับแต่เวลานี้นักเตะที่ได้ย้ายทีมสมใจแล้วนะครับคืออองโตนี่มาซิยาครับที่ได้ลงเล่นนะส่งท้ายไปเรียบร้อยในเกมที่ยูไนเต็ดเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมไปหนึ่งต่อศูนย์ครับซึ่งเกมนั้นเจ้าหมากโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับลงมาเก็บบอลพาบอลติดเท้าแล้วก็มีส่วนในการจ่ายบอลให้เอดินสันคาวานี่แอสซิสต์ให้มาคัสแรชฟอร์ดยิงประตูชัยครับท้ายที่สุดก็ต้องบอกว่าเซบีย่าเป็นอีกทีมที่รักจริงหวังแต่งเจ้าหมากนะครับแล้วก็ได้ตัวนักเตะไว้เรียบร้อยด้วยสัญญายืมตัวครับแม้ว่าตอนแรกเนี่ยชาวยูไนเต็ดยืนยันให้เซบีย่าจ่ายค่าเหนื่อยเต็มจำนวนให้กับเจ้าหมากนะครับแต่ว่ามาเซียได้พูดคุยกับฟิลิปเป้ลัมโบเล่เอเย่นส่วนตัวและก็ยอมที่จะลดค่าเหนื่อยเพื่อที่จะย้ายไปเล่นที่สเปนครับดีลยืมตัวนี้มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ห้าล้านปอนด์นะครับแล้วก็ไม่มีออปชั่นซื้อขาดครับนักเตะจะหมดสัญญาแล้วก็กลับมาที่ยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลนี้และก็มีโอกาสสูงที่จะมองหาสังกัดใหม่อีกทีเพื่อรอย้ายทีมถาวรต่อไปครับการย้ายทีมของมาเซียจะทำให้เพดานค่าเหนื่อยลดลงนะครับและช่องว่างในการลงทะเบียนนักเตะมีเพิ่มขึ้นหนึ่งที่ตอนนี้สิ่งที่แฟนๆอย่างเราๆเนี่ยรอคอยคือลุ้นเชียร์ให้ดีลของลินการ์ดลุล่วงก็จะทำให้ขนาดทีมเล็กลงนะครับแล้วก็มองไปถึงการดึงมิดฟิลด์ตัวรับเข้ามาเสริมทีมให้ได้แต่หนึ่งเวลานี้ครับยังคงเป็นอามาดูไฮดาร่ากองกลางจากไลป์ซิกที่มีค่าฉีกสัญญาราวสามสิบสามล้านปอนด์และเดนิสซากาเรียกองกลางจากกลัดบักที่มีค่าตัวหกล้านปอนด์เท่านั้นในตลาดรอบนี้ครับเนื่องจากสัญญานักเตะกำลังจะหมดด้วยนะฮะโดยข่าวดีเล็กๆของยูไนเต็ดคือลิเวอร์พูลปฏิเสธที่จะมาเล่นดีลของซากาเรียด้วยถ้ายูไนเต็ดยื่นข้อเสนอตามที่กลัดบักต้องการดีลก็อาจจะจบเร็วครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ารังนิกชื่นชอบการเล่นของไฮดาร่ามากที่สุดตั้งแต่แรกครับจากที่เงียบมากๆนะครับตลาดซื้อขายกำลังคึกคักเฉยเลยติดตามทุกความเคลื่อนไหวไปพร้อมกับดูบอลกับแนทนะครับเชียร์ไปด้วยกันครับกองทัพปีศาจแดงทุกคน ผมฝากเชียร์คลับ Open Chat นะครับสังคมที่อบอุ่นของแฟนบอลปีศาจแดงครับกดลิงก์ไปที่ด้านล่างได้เลยนะครับไปร่วมกลุ่มกันนะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online สี่ และ INS มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา